กิตตินันท์ อัชชาเสวินนะครับ ชื่อเล่นชื่อ เอ ครับก็ปัจจุบันก็อยู่ บ้านเลขที่ สามสิบเก้าทับห้าหนึ่งเก้า โซน G ครับ เหมือนเป็น Head of Software Development ของบริษัทหลักทรัพย์ที่หนึ่ง นะครับ แล้วก็เคยทำงานอยู่ในวงการสตาร์ทอัพมาบ้าง อยากจะเอาการทำงานแบบสตาร์ทอัพเนี่ยเข้ามาช่วยในในในหมู่บ้าน การทำงานแบบนี้แหละ ที่มันจะเข้ามาช่วย ในในหมู่บ้านของเราได้ การที่เรา หันหน้าคุยกัน แล้วก็แบบว่ายอมรับ ในทั้งข้อดีข้อเสียของของสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย ผมว่าอันเนี้ยมันมันก็เพียงพอแล้วกับสิ่งที่เราจะสามารถอยู่ร่วมกันได้ในในในสังคม อย่าลืมครับ ยี่สิบสาม สิงหา วันเกิดลูกผมด้วยนะครับ <laughs> ก็อยากให้พี่ๆน้องๆชาว Neighbor Home นะครับ ช่วยกันออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงครับ เลือกทีมที่ที่ท่านชอบ ท่านเป็นคนกำหนดอนาคตทิศทางของหมู่บ้าน หนึ่งถึงสิบเอ็ด ครับ รวมมิตรจิตอาสาเพื่อ Neighbor Home ครับ ขอบคุณครับ